วะอิหยังวะ อิหยังวะอิหยังวะอิหยังวะ อิหยังวะอิหยังวะอิหยัง
สวัสดีครับข้าวจี่มาแล้วจ้า ห่างหายกันไปนาน ไม่มีคอนเทนต์อะไรทำแล้วตอนนี้ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศเริ่มเย็นแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว สระบุรีเริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่ ข้าวจี่ชอบแกล้งพี่ยาย่ามากเพราะว่าพี่ยาย่าตัวเล็กเอา แล้วก็เป็นสาวน้อย สาวน้อยพลังเยอะ พี่ยาย่านี่เกิดก่อนพี่จี ประมาณ3 เดือนนะครับ พี่ๆเขาจะครบปีหนึ่งแล้ว ข้าวจี่8 เดือนยังตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ ตอนเช้าๆก่อนจะไปทำงานนะครับ เริ่มมีลมหนาวแล้วนะครับ แล้วดูพี่จี พี่จีขนข้างเอวจะ แหว่งนิดนึง ขนกำลังขึ้น หายดีแล้วนะครับ แผลแห้งอะไรแล้ว กินยาครบตามที่หมอสั่ง แผลเริ่มหายดีแล้วนะครับ เหลือแต่ขนขึ้นทีเนี้ย เดี๋ยวรอขนขึ้นแบบว่า ให้หายดีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปว่ายน้ำอีกรอบ อยู่นะครับ พี่จอน นี่ ยาย่าเขาพี่ยาย่าเขาชอบพี่แผน ให้จีออกตลอดแต่คือบ่มีไผ่หมักจีเลย พี่ก็หุ่นหมี ทำไมไม่มีใครชอบพี่เลย เอาพี่แผนไม่ทำนะไม่ทำแบบนั้น ฮะไอแผนจะเฮ็ดแบบสั้นได้ มันบ่ดีได้ไอแผนเขามีใครเดียวเด้ เก็บน้ำไว้เก็บน้ำไว้
เอ้ยอ้ายก็บ่ได้เฮ็ดหยังอ้ายตามืดตามัวซื่อๆเอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เดี๋ยวสิอดใจบ่ไหวได้นี่ไปก่อนเด้อ
ไงไอแผนอย่าไปเฮ็ดแบบฉันเด้ เดี๋ยวเฮาจะไป ตัดไข่กันออกแล้วเฮาจะเป็นขันที่แล้ว เฮ้ยซึ่งแต่ว่าคือเป็นขันที่วะ <laughs> เอา ไปใส่ต่อดี เฮ้ย มาวนเวียนเอ้ยเฉากล้วย เอ้ยเฉากล้วย
อันนี้คือแม่ของพี่ๆจอนนะครับ นี่แม่ของพี่ๆจอน ลูกๆตัวเขาเท่ากันหมดแล้ว ไม่ค่อยชอบพี่จีเท่าไหร่พี่จีชอบแกล้งพี่ๆเขา <laughs> พี่จีชอบแกล้ง พี่จอน ก็เลยไม่มีใครอยากเล่นกับพี่จีเท่าไหร่ พี่ๆเขากลัวพี่จีเพราะพี่จีตัวใหญ่ บุกป่าฝ่าดง พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ข้าวจีจะมีน้ำพริกออกมานะครับพี่ๆช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ